สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินเนาะครับเนาะ กะคลิปนี้นะครับก็เป็น ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งนะครับที่มาเตือนภัย พี่น้องนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับเนาะ อันนี้ก็ผมก็เป็น เอฟ ซี ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะก็ ฟังจากข่าวนะครับเนาะ ฟังจากข่าวนะครับเนาะซ้อนุชนะครับซึ่งเป็น ภรรยาของบอสโจนะครับเนาะ เจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ก็ โดน แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับหลอก เงินไปประมาณสองล้านกว่าบาท นะครับ อันนี้ก็ฝากเตือนภัยกับพี่น้องด้วยครับเด้อ พี่น้องอีสานบ้านเฮานะครับอ่า คือเรื่องของเรื่องนะครับเนาะก็สิเป็นเรื่องของการขายของออนไลน์นะครับเนาะซุมนี้มันเก่งอีหลีครับเก่งอีหลีพ่อเลี้ยงก็เคยถืกมานะครับแต่ว่าพ่อเลี้ยงก็ฮู้ฮู้โตทัน นะครับก็ อันนู้นอันนี้ไปนะครับสุดท้ายว่ามันก็วางสายนี้ไปเองนะครับ แต่ว่าบางคนนะครับถ้าเป็นคนที่จริงใจนะครับก็ ต้องโอนเงินไปให้เขาคือเก่า นะครับโอนเงินไปให้เขาจนได้อ่ะ <coughs> อันนี้ ก็ เป็นคลิปที่มาให้กำลังใจบอสโจกับซ้อนุชนะครับเนาะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว นะครับเนาะเราต้องหาวิธีการแก้ไขนะครับเนาะผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเรา นะครับสิจัดการแก๊งแบบนี้ได้จั่งใด ก็ฝากฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในเด้อครับเด้อ เพื่อที่จะบ่ให้เกิดกับ คนไทย เนาะนะครับกับ แก๊งโทรนะครับโทรศัพท์ที่แปลกๆคือแนะนำ ผมเป็นห่วงอย่างเดียวครับผู้หลัก ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเนี่ยครับเนี่ย แต่ว่าจังว่าล่ะผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาก็โอนเงินบ่เป็นอิหยังบ่เป็นเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใดที่ โอนเงินเป็นอิหยังก็อาจสิเป็นก็เสียรู้ให้เขาเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝาก ผู้ชมนะครับเด้อ ตอนนี้มันมีแล้วครับมันเกิดแล้วครับ เกิดที่ วงหมอลำนะครับซึ่งผมติดตามอยู่นะครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปให้กำลังใจบอสโจกับซ้อนุชนะครับเนาะ คือมีการไลฟ์สดมีหยังผมก็สนับสนุนบัตรไปตลอดนะครับ บางเทียกับเบิ้งบางเทียกับบ่ได้เบิ้งนะครับก็แต่แต่ว่าผมก็โอนไปนะครับเพื่อ สนับสนุนนะครับวงหมอลำของบ้านเฮานะครับตอนนี้คือ อ่าออกออกงานบ่ได้นะครับเพลงใดหมอลำเฮาที่อยู่ได้นะคนอีสานบ้านเฮาที่มาเฮ็ดงานก็ผู้ใดพอสิมีบัตรมี มีเงินมีหยังก็ ก็ซอยกันนะครับเนาะเพื่อที่อนุรักษ์นะครับวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาไว้นะครับเนาะ จังใดก็ สองล้านกว่านะครับเบิ่งออกข่าวทุกช่องเลยครับอ่า ออกข่าวทุกช่องนะครับ งานนี้นะครับที่โดนหลอก นะครับก็บ่มีไผอยากโดนหรอกครับแต่ว่า ก็ฝากเตือนทุกคนนะครับที่ ที่ใช้ iPhone นะครับมันมีแก๊งพวกนี้อยู่ นะครับแก๊งขี้ขาขี้คอกมันเนี่ย นะครับ ทางบริษัทผมก็เตือนด้วยกันนะครับ ในเรื่องของการโอนเงินนะครับเนาะจังไดก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะอ่า ถ้าเบอร์แปลกโทรมาเกี่ยวกับ ประกันเกี่ยวกับอิหยังทุกอย่างอ่ะเกี่ยวกับเนี่ยคือ ให้ตั้งสตินะครับ ตั้งสติว่ามันเป็นแก๊ง บอกเลยว่าเดี๋ยวขอปรึกษาผู้นั้นผู้นี้ก่อนอ่ะวางสายไปเลยก็ได้ นะครับ ถ้ามันเกี่ยวกับรูปคดีหยังต่างเดี๋ยวตำรวจเขาจัดการเองครับ เจ้าหน้าที่เขามาฮอดบ้านโลดละ เนาะจังไดก็ฝากฝากพี่น้องนะครับกะคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้บอสโจนะครับเนาะ บอสโจหัวหน้าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ โอ้จะผมสิว่าจังไดเนาะครับเนาะเงินส่วนสิเก็บได้แต่ละบาทนะครับเนาะถึงสิเป็นเงินหลายก็ลูกน้องเพิ่นก็หลายนะครับ แล้วเพิ่นก็สร้างความม่วนความซื่นให้กับพี่น้องบ้านเฮานะครับเนาะโอ้ ลูกวงเพิ่น ก็หลายคนนะครับเนาะจักเพิ่นสิเอาเงินไสบัดนี้ ไปบริหารให้ลูกน้องเนาะครับเนาะจั่งใดก็ฝาก พี่น้องนะครับเด้อเป็นอุทาหรณ์นะครับ อันนี้คดีนี้ก็สามารถติดตาม ข่าวสารได้นะครับ ตอนนี้ออกทีวี ครับทุกช่องเลยครับสองล้านกว่าบาทมาเป็นอู้ ผมเนี่ย สองล้านมีตังค์ไหมน้องขวัญไม่มีนะครับ หาบ่ได้นะครับ บาทเดียวเขาก็บ่ได้หายาก ครับจังไดก็ฝาก คลิปนี้ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อเลี้ยงนะครับก็ฝากไปเตือนพี่เตือนน้องนะครับ อย่าให้หลงเชื่อผมผมโทรบอกกับ พ่อกับแม่เรียบร้อยแล้วครับ ว่าถ้ามีแก๊งพวกนี้โทรมา ให้วางเลยนะครับเนาะก็ บ่อยากให้เกิดปัญหาซ้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่นะครับเนาะก็ฝากดูแลในเรื่องของคดีความของ ครั้งนี้ด้วย เนาะอันนี้ก็ฝากนี้ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจกำลังใจให้บอสโจนะครับ เด้อ โอ้เพลงกำลังมาแรงครับ จบแบบเท่ๆนะครับ มาเจอแบบนี้นี่โอ้ ฝันร้ายเลยครับ เป็นกำลังใจครับสู้ๆครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสวัสดีครับ